ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ comp อีหยังวะ เป็นไงเป็นไง map ใหม่สวยปะอ่ะไม่อยากจะอวดโอ้สวยมากๆ มึงสุ่มมาได้เองเหรอวะ เปล่ากูใช้เกลือไปแลกมาทุยกูก็นึกว่าสุ่มมาได้ เอาหน่าช่างมันเถอะปลายทางแม่งก็เหมือนกันอะและ comp อีหยังวะของเราในวันนี้ก็คือ Star Guardian พลังแห่งดวงดาวจะลงทัณฑ์แกเองอะว่าแต่มันต่างจาก Star Guardian ชาวบ้านเขาไงวะ ก็ไม่นะ ก็เพราะว่า comp ส่วนใหญ่ของ Star Guardian เนี่ยก็ต้องเล่นเป็น Star Guardian 8 อยู่แล้วปะวะ เออ ก็จริง เอาว่าถือว่าดูเป็นแนวแล้วกัน ส่วนไอ้พวกที่รู้อยู่แล้วนะ อยู่ซื่อๆซาว่าวคอยเบิงซื่อๆอย่าซอลอการเล่น comp Star Guardian เนี่ยไม่ยากเลย เพราะมีอยู่ในทุกราคาให้หยิบจับ และถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่า Star Guardian ทำอะไรได้บ้าง ให้ไปดูคลิปนี้ ขายของอีกแล้ว เราจะได้เป็น Star Guardian 8 และในรอบนี้เราจะขอเลือกอาริมาใช้งานเป็นตัวหลัก ส่วนตัวแท้งของเราก็จะเป็นป๊อปปี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวใช้งานพวกนี้ไม่ได้ fix เราสามารถเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นก็ได้ใน comp Star Guardian ส่วนไอเทมหลักของอาริเราจะใส่เป็น Adaptive Helm ซึ่งเป็นไอเทมที่ดีมากในเซตนี้ไว้จะมาอธิบายทำคลิปแยกทีหลัง แต่ความสามารถหลักๆก็คือจะเพิ่ม mana ให้กับผู้ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์จากทุกๆแหล่ง และจะได้รับโบนัสพิเศษตามบทบาทของพวกเขา Void Staff เอามาไว้ลดเกราะต้านทานเวทของศัตรู และ Byron Deathcap เอามาเพิ่มพลังเวทและคูณความเสียหาย ตัวแท้งของเราอย่างป๊อปปี้จะใส่เป็น Warmog Armor เพิ่มเลือดเอาไว้รับตีนศัตรู Sunfire Cape เอาไว้ตัดเลือดของศัตรู Heartsteel Steadfast Heart โว้ยชื่อไม่อ่านยากจังวะ เอาไว้เพิ่มความทนทานในการรับตีน และถ้าเลือดน้อยกว่า 50%ก็จะทนตีนมากยิ่งขึ้น เรามาดูเกมกันต่อ น้องน่ารัก นี่สินะคือความรู้สึกของการสละไต augment แรกมาแล้ว ส่วนการเลือก augment นั้นไม่ต้องยุ่งยาก ก็จะเป็นพวก combat เอาไว้ให้บอร์ดเราเก่งขึ้น ไอเทมถ้าคิดว่าทีมนั้นขาดเหลือ การเงินเพื่อที่จะทำให้เราไปเวล8ได้ไวยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจำเป็นต้องมีเซราฟีนที่เป็น 5 บาทอยู่ในทีม และสุดท้ายตราของ Star Guardian ถ้าเราได้มาจะทำให้บอร์ดของเราเก่งยิ่งขึ้น แต่ในรอบนี้ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย งั้นฉันขอเลือก Young and Wild and Free and Run and Item ชื่อมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอวะ เดี๋ยวมึงคอยเบิงข้ามช่วงนี้ไปเลยแล้วกันขอเก็บแต้มแพ้ก่อน เพราะตัวของ Star Guardian นั้นมาน้อยเหลือเกิน รอบวงล้อหรรษา เอ๊ะนั่นมันตะหลิว นี่เดี๋ยวมึงคอยดูความสามารถของ augment กูนะ
Run.
เรียบร้อยเป็นของเรา มันทำอะไรได้วะ <laughs> ก็เพราะ augment นี่น่ะ ฉันจะถูกปล่อยจากรอบกงล้อหรรษาก่อนตลอดไงล่ะ อู้ <laughs> มึงทำเสียงพระเอกแต่มึงหัวเราะชั่วร้ายชิบหายเลยวะโอเค ตอนนี้องค์ประชุมก็เรียบร้อยแล้ว สลับบอร์ดเฮฟวีเวททุกคนนายตกงานแล้ว เรียบร้อยเอ้ยมัน Star Guardian เหมือนกันนี่วะ ยัดตาเลยดีไหมว่า ยังไงดีวะ ยังไงดี อ่ะ ใส่เข้าไปเลยแล้วกัน ตะลิ้วไม่ทันว่าตายก่อนอู้หูบอร์ด Star Guardian เขาแน่นไว้รอบนี้ แต่สิ่งที่ฉันมีและแกไม่มีก็คือตา Star Guardian ยังไงล่ะ โอ้ย แพ้ไปก่อนปากดีจังนะมึงอ่ะ เดี๋ยวแพ้แน่สาวเอา augment ที่ 2 มาแล้วทำไม augment รอบนี้มันแย่จังวะ ฉันขอเลือกนายลิทฟิลเอามาช่วยเพิ่ม mana ให้แถวหลัง แล้วต่อจากนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ไปหาขนมมานั่งกินเล่น เดินไปเข้าห้องน้ำด่ากับหมาข้างบ้าน หรือเปิดคลิปจากช่อง INeedMelon ดูก็ยังได้ แม่งขายของอีกแล้วว่ะ มึงจะกินแต่มาม่าไปละกูไม่ติดนะ อัพเลเวลไปที่เลเวล8และในระหว่างทางถ้าเจอ Star Guardian ตัวอื่นก็ซื้อมาเสริมบอร์ดเรื่อยๆเพื่อให้บอร์ดเราเก่งขึ้น เอ้ยกูลืมถามว่ามาทำไมมึงถึงเลือกใส่ตาให้คุโบโกะวะย่า <laughs> ถามได้ดีมาก เดี๋ยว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 ตอบแบบธรรมดาพอ โทษทีกูลืมตัว การที่เราใส่คุโบโกะนั้นเหตุผลหลักๆเลยก็คือจะให้ติด trait Heavyweight กับป๊อปปี้และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือจะได้รับผลของ mentor ที่ต้านทานความเสียหายของคุโบโกะด้วย ซึ่งจะทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้น รอบนี้ได้เลือกชิ้นส่วนไอเทมมา 2 ชิ้นยังไม่ได้ใช้เลยวะเอาเป็นว่าผสมไอเทมรออาริกับป๊อปปี้ก่อนละกัน รอบวงล้อหรรษาเออน้องป๊อปปี้ <laughs> มาเป็นของฉันซะดีๆ แล้วมึงจะเดินอ้อมทำไมวะ มันเป็น conductor character โว้ย มึงจะไปบรรเลงเพลงหรือไง ส่วน power snack ที่เราจะใส่ให้ป๊อปปี้นั้น ก็จะเป็นพวกที่ทำ CC ศัตรูเพื่อยื้อบอร์ด หรือไม่ก็ยืนแทงเพื่อทำให้ทีมอยู่ได้ กำแพงดีๆ นี่เอง รอบสู่ Express เอ้ยนี่มันอาลีมาแล้ว เรียบร้อย ตามมาด้วยการส่ง Adaptive Helm จากซู Express ฮันนะนิโกะมาอีกตัวแล้ว oh my god เซราฟีนมาแล้ว สบายใจเลยรอบนี้กูนอนตีพุงรอเลยเนี่ย augment สุดท้าย ฉันเลือกนายแล้วกัน Radiant Relic อย่าทำให้ฉันผิดหวังละ Radiant Archangel Start งั้นเหรอ ก็ได้วะ แต่จริงๆ อยากได้ Rabadon Deathcap มากกว่านะฮันน่าแล้วเจอกันอีกแล้วนะ Star Guardian แต่อีกฝ่ายไม่มีตาเลยวะนั่นแหละคือข้อได้เปรียบของฉัน มึงได้กลิ่นอะไรไหมกลิ่นอะไรวะกลิ่นแห่งชัยชนะยังไงล่ะ <laughs> สู้มัน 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 <laughs> อ้าว เอ้ยกูว่าแปลกๆแล้ว กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วเอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าวแพ้ว่ะ <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะ กูแค้น ส่วนการใส่ mechanic power snack ให้อาริก็จะเป็นพวกที่จะทำให้เราจัดการศัตรูได้ไวที่สุด หรือไม่ก็เพิ่ม damage ของพลังเวท ส่วนรอบนี้จะใช้เป็น Killer Instinct ที่จะทำให้ skill ของอาริเล็งศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุดเสมอ รอบซูเอ็กเพรสมาส่ง item เราขาด belt อยู่แค่อันเดียวจะทำ Sunfire ให้ป๊อปปี้ได้แล้ว มาเลย ไม่มีว่ะ อะไรกันวะเนี่ย รอบนี้ item แม่งไม่ใจดีกับกูเลย ผสมเป็น Crown Guard ก็ได้ว่าน้อยใจชิบหายอันนี้เจอคู่แค้นว่ะมึง Star Guardian กูเยอะขนาดนี้กูจะไปแพ้มันได้ยังไงวะ มาดูใน bench ที่มันเก็บไว้ดิ โอ้กูเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ยแม่งต่างกันชิบหาย นี่กูกำลังฝืนโชคชะตาใช่ไหมเนี่ยทำไมแชมเปี้ยน Star Guardian ไปแต่ฝั่งมันว่าโอ้กูท้อ โอ้โหป๊อปปี้แม่งสองแล้วโอ้เอาแม่งไม่ลงสักทีโอ้ ตู้มดูเซราฟีนมึงปาระเบิดใส่แม่งดิไม่เข้าเลยว่ะ มึงไม่ต้องตอกย้ำกูเห็นแล้ว เจอกันรอบหน้ากูไม่แพ้มึงแน่ ไม่สนแล้วเว้ยใส่หมดเลย ไปเลเวล9มาเลย Star Guardian 8บวกตาอีกหนึ่งมาเลยไอ้หนูทดลองยาขอร้องหน่อยตราเยอะจังนะพวกมึงอะ <laughs> แต่ไร้ประโยชน์ไว้นี่นะนี่นะพวกเราลุยไปเข้าไป เอามันให้ยับเอาล่ะทุกคน put your hands up รวบรวมพลังบอลเก่งเกบูมความสดใสของ Star Guardian กูหายไปหมดแล้วเนี่ย ต่อจากนี้สนามนี้ไม่ใช่ Star Guardian อีกแล้ว เรียกพวกกูว่า Star Muscle ไอ้ยานบ้านั่นยิงออกมาเลยนักหนาว่าน่ารำคาญโว้ยกำแพงพวกแกปอจังวะทำได้แค่นี้เองเหรอร่วงไปซะไอ้ก้อนหินเดินได้แทงแค่นี้ทนพวกข้าไม่ไหวหรอกเอาล่ะพลังแห่งมิตรภาพ Muscle บูมใครก็ได้อยู่บันทีกลัวมันไม่อยู่แล้ว <laughs> ในที่สุดก็เจอกันสักทีต่อจากนี้เราจะเป็นเวลาล้างแค้นไอ้ Star Guardian ปลาซิวปลาซอยอย่างแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเตรียมตัวรับท่าใหม่ที่ฉันไปฝึกฝนมา ทุกคน put your hands up Star Muscle บูมขนตูดลุกไปเลยสิมึงเหลือกันแค่2คนอย่างนั้นเหรอฮะเลือดเยอะดีนี่ดีฉันจะทำให้แกทรมาน กล้ามากนะที่มาเหยียบหนวดปลาดุกอย่างฉัน <laughs> แทงหลักแกคือนีโกะอย่างนั้นเหรอแต่จุดพลาดของแกก็คือ แกไม่ยอมใส่ protector ยังไงล่ะ จงรับไป Star Muscle บอกแล้วว่าอย่าให้เจอกันครั้งหน้า ฉันไม่แพ้แกแน่ อย่าเพิ่งรีบยอมแพ้ไปไหนล่ะ บูมจัดหนักๆให้คลายแม็กไปเลยเลเวล10มาเลยจนพร้อมจะขยี้แกเรียบร้อยแล้ว ตังก็ไม่มีหาเซราฟีนก็ไม่ได้ น่าสงสารว่ะ
ทำไมเพื่อนกูมันดูเป็นคนชั่วขึ้นมาเลยวะ
พวกเราทุกคน put your hands up จงรับไปพลังของพวกฉัน Star Muscle ดีมากที่ยังไม่รีบตายสะใจว่ะ
รอบหัวหน้าสวนสัตว์
แม่โชคดีจังเลยนะ มีรอบให้มันได้พักด้วย ฮะ อะไรวะ ยอมแพ้ไปซะแล้ว เฮ้อ หมดแรงว่ะ
ก็น่าอยู่หรอกมึงเดือดซะขนาดนั้น
ฝากมึงพูดต่อด้วยนะ
จัดไป ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนบอตอนท้ายตามนี้เลย